ถนนเส้นสามโคกอะโอ้โหมันอันตรายมากที่สุดอะสำหรับจักรยานยนต์หรือรถเล็กๆอะ
ก็นึกถึงนี่แหละเรื่องน้ำท่วมนะ มันน่ากลัวฮะ
ช่วงนี้ขายของไม่ดีก็อยากให้กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้ามันขายไม่ได้เลย
อยากให้แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าอย่างตอนนี้บางทีตลาดอะช่วงบ่ายๆอะเหมือนจะเงียบ
วันนี้ผมมาอยู่ในตัวเมืองปทุมธานีครับหลังจากการเลือกตั้งนายกอบจ.เสร็จไปไม่ถึง1สัปดาห์นะครับกลิ่นอายบรรยากาศของวันเลือกตั้งวันนั้นยังอยู่ครับ ความคาดหวังของคนที่ต้องการจะเห็นเมืองปทุมธานีดีขึ้นก็ยังอยู่เหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามครับว่าทำไมการเลือกตั้งนายกอบจ.ของปทุมธานีถึงแข่งกันดุเดือดเพราะมีการแข่งกันของสองขั้วการเมืองครับขั้วหนึ่งเป็นขั้วของพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรที่ส่งลุงชาญหรือว่าชาญพวงเพชรลงชิงเก้าอี้นายกอบจ.ปทุมธานีนะครับอีกขั้วหนึ่งเป็นขั้วของบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างแชมป์เก่าครับแม้ว่าเขาจะลงในนามอิสระนะครับแต่ก็มีกลิ่นอายของความเป็นพรรคสีส้มและกลิ่นอายของพรรคสีน้ำเงินอยู่เหมือนกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามครับผลการเลือกตั้งที่ออกมา ลุงชาญเฉือนชนะแบบเฉียดฉิวนะครับแต่การเลือกตั้งในครั้งนี้แม้จะเป็นชัยชนะของลุงชาญแต่หลายคนก็มองว่าเป็นความพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทย สุดท้ายแล้วลุงชาญรับตำแหน่งแล้วจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ในมุมของเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยเห็นว่าถ้ารับตำแหน่งแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับแต่ในมุมของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยเห็นว่ากรณีของลุงชาญเนี่ย เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในอดีตครับและศาลก็สั่งหลังจากที่ลุงชาญนั้นพ้นจากตำแหน่งในวาระนั้นไปแล้วดังนั้นรอบนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ต้องให้ศาลสั่งครับ
ยังไม่รู้เลยว่าจะมีการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องจินตนาการผมว่าต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมก็ทำหน้าที่ที่เป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยก็คือคนจินตนาการไปก่อนที่ศาลจะตัดสินเพราะนั้นมันไปละเมิด
ถ้าเกิดว่าถูกสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากว่าปปช.ชี้มูลนะครับก็แล้วถามว่าแล้วระหว่างนั้นเนี่ย เขาพ้นตำแหน่ง แล้วได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมโดยลอจิกของมันก็คือต้องหยุด
ระหว่างที่มีข้อถกเถียงว่าจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ลุงชาญถ้าลุงชาญรับตำแหน่งหรือไม่นะครับก็มีความเห็นจากปลัดกระทรวงมหาดไทยครับที่เห็นว่าการจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเป็นคนสั่งนะครับแต่ถึงมีคำสั่งนี้แล้ว ลุงชาญก็ยังสามารถยื่นอุทธรณ์คำสั่งได้ อย่างที่เราวิเคราะห์กันไปครับเมืองปทุมธานีไม่ได้มีโจทย์เฉพาะเก้าอี้ของนายกอบจ.คนใหม่เท่านั้นไม่ว่าใครจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ยังมีโจทย์ที่ท้าทายรออยู่อีกมากครับ ปทุมธานีมี 7 อำเภอครับมีประชากรกว่า 1,200,000 คน พื้นที่ที่คนอยู่หนาแน่นคือเขตเมืองอย่างรังสิตที่อยู่ในอำเภอธัญบุรีและพื้นที่อำเภอคลองหลวงซึ่งเป็นที่ตั้งของย่านการค้าและห้างสรรพสินค้าจำนวนมาก ปทุมธานียังมีสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะครับทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐและเอกชนรวมถึงสถาบันอาชีวศึกษาด้วย มีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งวัดวาอารามโบราณสถานหรือแม้กระทั่งวัดพระธรรมกายที่หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าอยู่ในกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีตลาดค้าปลีกค้าส่งสินค้าการเกษตรขนาดใหญ่อย่างตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองด้วย แม้ภาพจำในอดีตปทุมธานีจะเป็นจังหวัดแห่งเกษตรกรรมแต่ปัจจุบันมีรายได้ส่วนใหญ่มาจากภาคอุตสาหกรรมกว่า 70% ครับ จึงทำให้เมืองแห่งนี้มีความต้องการของผู้คนที่หลากหลาย วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาประธานสภาอุตสาหกรรมมาเดินตลาดหน่อยนะครับ
ครับยินดีครับ
นอกจากเดินโรงงานนี่เดินตลาดบ่อยไหมครับ
ก็นานๆครั้งครับ
ท่านมองภาพปทุมเนี่ยยังเป็นเมืองเกษตรกรรมอยู่ไหมครับ
ปทุมเนี่ยจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่รายได้หลักนะครับ
ครับ
แต่เราก็ยังมีสินค้า GI ที่เป็นเรื่องกล้วยหอมเรื่องเตยหอมอะไรพวกนี้ครับ
ครับของเด่นของดังก็ยังมีเหมือนเดิม
ก็ยังมีอยู่ครับข้าวหอมปทุมอะไรเงี้ยครับ
ครับ แต่รายได้ทุกวันนี้ไปอยู่ที่อุตสาหกรรมแล้วเหรอครับ
ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่อุตสาหกรรม
ครับการเปลี่ยนแปลงของเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงครับจากเมื่อก่อน
เนื่องจากว่าการขยายตัวของเมืองจากกรุงเทพออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็การที่อยู่อาศัยขยายตัวมากขึ้นนะครับอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งสร้างรายได้มากกว่าภาคเกษตรกรรมนะครับแล้วประกอบกับ
ครับ
ลูกหลานที่จะทำภาคเกษตรเนี่ยน้อยลง
ครับ
รวมถึงที่ดิน
ครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นไม่ได้เป็นของเจ้าของเกษตรแล้ว
ครับ
จะเป็นของนายทุนที่ซื้อไป ฉะนั้นคนทำเกษตรก็จะเป็นเพียงผู้เช่า มะนาวที่ไหนครับ
มะนาวบ้านแพ้วครับผม
มันแพ้ว
ครับ
ทำไมไม่เลือกใช้มะนาวปทุม
มันไม่มีพันธุ์เลยครับผมส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นมะนาวราชบุรีทางบ้านแพ้วครับผม
ครับ
แล้วผมมีเอเย่นอยู่แถวตลาดไทยไงก็คือซื้อขายตั้งแต่รุ่นพ่อผมแล้วก็รุ่นแม่ผมแล้วก็มารุ่นผมครับผม
มะนาวบ้านแพ้วที่ขายในปทุม
ครับก็
พวกพริกพวกอะไรนี้ก็รับจากที่อื่นมาหมดเลย
ที่ตลาดไทยครับผม
ไม่ได้แปลว่าผักที่อยู่ในตลาดที่ปทุมเนี่ยมาจากพื้นที่ในปทุมไม่เกี่ยว
มา ไม่ใช่ครับพี่มันมาจากตลาดไทยอย่างนั้นส่วนใหญ่ตลาดไทยก็สี่เมืองครับเพราะมันเป็นจุดไหลส่วนรวมอยู่ที่นั่นแล้วพี่
30
แล้วลูกค้าเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้ตลาดนี้ ชักเงียบเหงาลงทุกวันทุกวัน
ทำไมอ่ะ
คนมันน้อยอ่ะสตังค์เขาน้อยอ่ะ
สตังค์ไม่ค่อยมีเหรอ
ใช่เขาพอนั่นเขาก็บอกว่า เดี๋ยวต้องเสียค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้องใช่ไหมลูก
ครับ
เขาก็กลับบ้านนอก
เอาลูกค้าป้าไม่ใช่คนที่นี่เหรอเป็นคนต่างจังหวัดเหรอฮะ
คนต่างแล้วแต่มันปนกันไปทั่วน้อง
อ๋อปทุมนี่คนต่างจังหวัดเยอะมาก
เยอะ
ครับ
แล้วก็พม่าก็เยอะ
พม่าก็เยอะด้วย
พม่าก็เยอะ เพราะว่าแรงงานไงพวกแรงงาน
ตอนนี้เดี๋ยวเขาได้นายกใหม่เนี่ยอยากฝากอะไรถึงไหมนายกอบจเนี่ยปทุมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คนใหม่มาแล้วนะ
อยากได้อะไรอยากคาดหวังว่าอะไรครับ
เขาจะเลือกใหม่เหรอ
<laughs> จะเลือกใหม่เลย
<laughs>
ไม่รู้ยังตอบไม่ได้
ก็นาย
คนใหม่ยังไม่ได้เป็นเลย
อ๋อเพิ่งจบมาเหรอโอ้เราก็ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะใหม่ๆก็ดีทั้งนั้นน่ะพอนานๆเขาก็หันหลังให้เราก็ไม่สนใจเราหรอก
ครับ ครับ วาย
อันนี้ความจริงความจริงนะ
ฉันพูดความจริงฉันแก่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมพอใหม่ๆแหมยกมือไหว้เรา
ครับ ได้ครับ
งอะค่ะ
คือถ้าเป็นพวกผักพวกอะไรนี่เขาจะไปสี่มุมเมืองไปตลาดไทยแต่ถ้าของส่วนนี้ไปมา
อาใช่แต่ถ้าเป็นอาหารทะเลสดก็จะเป็นมหาชัยแล้วก็กุ้งบางส่วนจะเป็นของ CP ด้วย
ครับ
ค่ะของทะเลเนาะปทุมก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ
ครับ ติดน้ำอย่างนี้เอาปลาจากน้ำนี่ไม่ได้ฮะ
<laughs> ก็จะเป็นอันนั้นจะเป็นในส่วนของพวกร้านปลาแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างลูกจ้างล่ะครับอย่างเราเนี่ยมีลูกจ้างเนี่ยเป็นคนปทุมไหมฮะลูกจ้างหรือว่า
รู้ส่วนใหญ่จะเป็นต่างด้าวค่ะเพราะว่า น้องเขาก็ค่าแรงจะไม่สูงมากแล้วก็ขยันทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไปเลือกตั้งนายกอบจมาว่าไงเนี่ย
ไปเลือกค่ะ
เลือกใครอ่ะ
<laughs> อันนี้ไว้เป็นความลับนะคะ
<laughs>
หวังอะไรคาดหวังอะไร
แต่เราก็อยากให้จังหวัดปทุมดีขึ้นนะเนาะฮะในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ที่เห็นก็จะมีเรื่องสายไฟลงดินอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ก็ว่าก็โอเคนะคะ
เขาเริ่มทำแล้ว
เริ่มทำแล้วค่ะเริ่มทำแล้ว
ครับ เปลี่ยนแปลงของเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไป ปทุมถ้าจะไปข้างหน้าเนี่ยต้องไปทางไหนอะครับ
จุดแข็งของปทุมเนี่ย ก็มีสถานศึกษาเยอะมี นิคมอุตสาหกรรมอยู่สองที่
ครับ
มีศูนย์การค้าพืชผักเกษตรต่างๆทิศทางที่ปทุมเนี่ยคิดว่า ควรจะไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นเชิงของอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ
ครับ
เศรษฐกิจสร้างสรรค์ งานนวัตกรรม
ส่วนใหญ่เราจะไปเน้นเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานอะไรที่มันจับต้องได้ง่ายๆแต่โจทย์ที่ท่านว่านี้จริงๆเป็นเรื่องใหญ่เลยมันเหมือนไปกันคนละทางไหมครับ
เป็นเรื่องยากเนาะเพราะว่าทิศทางของสสที่มาแต่ละท่านก็จะมีแนวทางของตัวเองต้องฝากประเด็นให้ท่านช่วยคิดนั่นแหละ
แต่ทุกวันนี้เราก็มีท้องถิ่นอย่างอบจ.อย่างข้าราชการเนี่ยสิ่งที่ท่านว่านี่เรา ทำไปเองโดยไม่ต้องรอการเมืองระดับชาติเข้ามาเป็นตัวนำได้ไหม
ท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมีทิศทางของเขาเองก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันที่การเมืองระดับชาติทำยังไงถึงจะ cooperate ในระดับท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็มีทิศทางในการพัฒนาไปในทางเดียวกัน
ครับ
จริงๆผมก็อยากเห็นนะ